นะครับของน้องเป่าเนี่ยจะเริ่มมีความ sagging ตรงนี้ เริ่มมีแก้มตรงนี้นะครับ ชึบ เนี่ยเราก็ก้มนิดนึงนะครับจะเริ่มมีแล้วก็มีเหนียงซึ่งมีเป็นปัญหาที่เวลาก้มหน้าเราจะถ่ายรูปเราจะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่จัดการให้
ครับ
นะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือของน้องเป่าเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องหนังตาเยอะนะครับซึ่ง หัวเนี้ยโทษทีนะครับน้องเป่า
ได้เอาเลยครับ
เนี่ยตรงนี้นะที่นั้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เทคนิคตัวนี้ยกพอน้องเป่ายกที่เราจะดูสดชื่นขึ้นทันทีเลยเนี่ยนะครับตรงเนี้ยโทษทีนะครับตรงนี้
เอาเลยครับ
แล้วอีกนิดนึงคือน้องเป่าจะมีตาคล้ำๆนิดหน่อยแล้วก็ยิ้มหน่อยครับแต่ว่าริ้วรอยไม่ได้เยอะอะไรมากเราก็ใช้ตัวนี้เดี๋ยวจะรีจูใต้ตาด้วยตามสบายเลยครับแบบนี่นะจึ๊บ โทษทีนะครับจึ๊บเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวหมอจะเก็บบริเวณตรงนี้ส่วนร่องแก้มอะไรก็จะยกขึ้นอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรครับหมอมาก่อนจึ๊บ จึ๊บนี่เป็นกระดูกนะครับจึ๊บ แนวกระดูกจึ๊บ จึ๊บ โทษทีนะครับจึ๊บ นะจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ
ตื่นเต้นกว่าทำ Pico อีก
เดี๋ยวยกตัว โอ้ยสบายกว่า
โอเค
ถ้าผ่านพิโคมาได้เนี่ย
อันนี้ไม่เคยไงครับ อย่างอื่นสบายแล้วเนาะโอเค
จะอื่นสบายที่สุดละสบายอื่นสบายละไม่มีปัญหาเลยฮะ พิโคนี่ทุกคนบอกว่า อีกอันหนึ่ง subcision เธอเลยครับเกรงของคุณเป่าเคยสับไปแล้วแต่ของคุณเป่าไม่ได้แบบว่า
แบบตอนนั้นนอนไม่รู้เรื่อง โอเค ไม่ต้องทำเยอะมากใช่ไหมครับโอเค
ทะลวงมากใช่ครับโทษทีนะครับโอเค โอเค
ตามนะคะ
ครับอย่าลืมถ่ายแนวตั้งให้ด้วยนะ
มีอยู่พี่วันอย่าให้เสียชื่อนะลูก สร้างความแรงกดดันโอเคแล้วเริ่มด้วย 4.5 ครับ ขอเจลค่ะ เอา 1.5 นะโอเค 0.7 ก่อนละกันโอเค
ซิงเกิล ซิงเกิล
เอาโอเคครับผม ชึบจะทดสอบก่อนนะครับหนาไปนิดหนึ่งโอเคมาเริ่มจากเหนียงก่อนนะครับคุณหมอครับ กรอบหน้านะครับ 1 2 3ทดสอบครับ เจ็บไหมเอ่ย
ไม่ครับ feel แบบช็อตๆเนาะ
คุณเป่าเชิดเชิดยิ่งเชิดยิ่งหล่อ ได้ไหมครับไหวนะครับ
ไหวครับสบาย
เต็ม10ความเจ็บให้เท่าไหร่
สองครับ
ถ้าพี่โคอ่ะ
พี่โก้
10 7
10
10
เอ้ยพี่โก้9อ่ะ
9อ่ะเก่งใจไว้เก็บเผื่อเขาไปนิดนึง
เออเผื่อไว้หน่อย เอ๊ยยังพูดคุยได้ถือว่าโอเค
ปกติเราจะไม่ได้คุยกับคุณเป่านะครับเพราะว่าคุณเป่า จะทำสมาธิ
ใช่พี่โก้จิกเนื้อตัวเองเลยอะตอนทำ
แล้วทำไมมันไม่ repeat อ่ะ
อ๋อ repeat ได้เลยค่ะอาจารย์กดค้าง
อ๋อหมายถึงว่ากด
ต้องกดค้างไว้ค่ะถ้าเรากดปล่อยปล่อยมันจะ
อ๋อ ไหวไหมครับได้ครับ โอเค เริ่มอันนั้นละขอเหนียงก่อน ชัดคางนะครับยิ่งชัดยิ่งหล่อครับ หนึ่ง หนึ่งสองสาม โอเค กรุ๊ปผมนะครับ แก้มนะครับผม ขอก๊อสใหญ่อันหนึ่งลูก เจ็บไหมครับ
ไม่ฮะ
จะเจ็บยังไงบอกได้นะครับผม
อ่า
มันจะปล่อยพลังงานคลื่นเสียงลงไป ชั้นนี้4หัว 4.5 เนี่ยมันจะชั้น SMAS ที่เป็นชั้นยกผิวอะครับ
คือมันยกได้จากอะไรครับ
พลังงานคลื่นเสียงลงไปเป็นจุดๆๆๆในการที่ แล้วเขาก็จะไป ทำให้เกิดพลังงานความร้อนที่ชั้นผิวเขาเรียกว่าชั้น SMAS อะครับ เนี่ยนะ
มันเหมือนเป็นแผลอยู่ข้างในหรือเปล่าครับหรือยังไง
ก็ เป็นคล้ายๆกับ ถูกพลังงานความร้อนไปกระตุ้นคล้ายๆพี่โคที่แบบพลังงานเลเซอร์ไปกระตุ้น
อืม
ให้สร้างคอลลาเจนแต่เนี้ยลงไปกระตุ้นชั้นลึก
ข้างใน
ใช่ครับผมให้เกิดการ ยกกระชับของมันกับชั้นนั้นเนี่ยเพราะมันหดตัว โอเค อันนี้เรา 4.5 นะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวหมอขอเก็บ
มันเลือดออกไหมครับ
ไม่มีอะไรเลยครับ คืออันนี้เนี่ยแบบว่า ชิลมากคือ ออกไปเนี่ยวันนี้ ไม่รู้ว่ามาคลินิก
อืม
ปกติกลับไปลงไปข้างล่างคนจะรู้แหละ
ใช่ถ้าพี่โก้คนก็จะมองผมเต็มเลย
แต่คนก็น่าจะชินแล้วแหละ
อืม
หนึ่งสองสามได้ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวผมหมอขอเก็บตรงกระเป๋านิดนึง พอสองชั้นแล้วดูชัดขึ้น เหนียงนะครับขอเก็บเหนียงนิดหนึ่ง ก็บอกชัดๆเลยยิ่งชัดยิ่งหล่อครับผมยิ่งหล่อครับ ที่ชอบคือว่ามันเร็ว มันไม่ได้ช้ามันกด running continue ได้เนี่ย จะเสียวๆบางจุดนิดหนึ่งนะครับผมขอเหนียงนิดหนึ่งขออนุญาตนะครับจึ๊บยิ่งชัดยิ่งหล่อครับ โอเคขอก้มนิดนึงนะครับผม ก็จะเป็น macro dot ที่จะใช้บอกจะเก็บใต้ตาก่อนนะครับ 2.20 โอเคจึ๊บ นี่นะครับเราก็จะดูใต้ตาจึ๊บ เจ็บไหมเอ่ย
ได้อยู่ครับ
จิ๊ดๆหรือว่าเสียว
นิดหน่อย มันจี๊ดๆนิดหน่อยครับแต่ว่าไม่ได้รู้สึกเจ็บขนาดนั้น
โอเคเนี่ยนะครับแก้ตา ลองแก้มนะครับ เจ็บไหมครับ
ไม่ครับ
โอ้ นะครับก็เราเสร็จส่วนล่างไปนิดหนึ่งละนะครับใต้ตาก็จะดูมีความฟูๆของผิวขึ้นมา เนี่ยดูแบบ ดูกระชับแล้วก็ดูฟูๆนะครับ
ไม่เจ็บเลยความรู้สึกคือไม่เจ็บเลยสำหรับผม
คือเมื่อเทียบกับพิโก้คนละเรื่องกันครับ
เทียบกับ Pico คนละเรื่อง
อันนี้บอกได้เลยว่าเป็นคนละแนวกันเลยครับ โอเคตาจ้ะเดี๋ยวหมอยกคิ้วนะครับ เรื่องความเจ็บเนี่ยคุณเป่าสามารถบอกได้แน่นอนเพราะว่าคุณเป่าผ่านมาอันที่
ใช่
นี่ยกตานะครับ ได้ไหมครับ
ครับ สบายมาก
หมอชอบตรงหัวนี้ตรงที่มันช่วยยกตาได้ครับผม ข้อดีเลย สำหรับคนที่บอกมีหนังตาตกๆแล้วบอกว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะต้องไปผ่าตัดอะฮะแล้วก็ ยังไม่อยากหรือไม่ก็ยังไม่อยากผ่าตัดอันนี้ก็ช่วยได้ในระดับนี้จะหนังตาเยอะข้างๆเนี่ยนะครับโอเค นี่ไหมตัวของคุณปอนจะตรงเนี้ยที่เราเคยดูว่าหนังตาเยอะนะครับหมอก็จะดึงขึ้นมาจึ๊บ
ครับ
เราสามารถทำที่คิ้วได้ยกคิ้วได้เลยครับตรงนี้มันสามารถกวาดที่คิ้วได้ค่อนข้างดีเลย
อืม
โอเค ขอหน้าผากนิดนึงนะฮะ ดูข้างตา ตรงนี้จะเข้าแบบข้างๆดวงตาได้แต่คือไม่ได้เข้าตานะครับอันนี้ต้องระวังนิดนึงคือหมอจะเล็งอยู่ละ โอเคครับผมของคุณปอเนี่ยก็คือเนี่ยกรอบหน้าเนี่ยดูชัดขึ้นหน้าฝั่งนี้จะดูฟูฟูใต้ตาต่างๆก็จะดูฟูฟูขึ้นอีกอันหนึ่งคือเปลือกตาคิ้วจะดูจะยกกว่าฝั่งนี้ละนะครับแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวก็ผลแต่ของคุณเปาจะมีแฟตตรงไขมันตรงนี้ดังนั้นเดี๋ยวหมอจะใช้หัวดึงเก็บเหนียงนิดนึงเพื่อจะยิงกระชับขึ้นครับแต่รู้เลยหน้าตายิ้มได้ไม่เจ็บชัวร์โอเคครับผม
อ่า อืม
อาจจะตึ๊ดๆร้อนๆนิดนึงนะครับหัวนี้อาจจะมันจะเป็นหัวหกที่เก็บ จะเป็นหัวที่ใช้สำหรับเก็บไขมันโดยตรงเลย ขออนุญาตอีกนิดนึงนะครับขอเก็บเหนียงให้หล่อๆเลย ชึบ ครับผม ครับผมเนี่ยเดี๋ยวนี้ผลประมาณ 20% นะครับแล้วจะเห็นหลังทำทันทีแล้วทำอีกข้างหนึ่งครับ แล้วคุณบอกทำข้างเดียวไปก่อนแล้วก็ค่อย
หน้าเบี้ยวๆเลย
<laughs> รอมุมหันข้างอะไร
แล้วอย่างนี้พออยู่ไปสักพักหนึ่งมันจะค่อยๆ เห็นผลมากขึ้นหรือยังไงนะครับคุณหมอ
เต็มที่ที่ประมาณสัก1เดือนครับไอ้ตัวนี้เนี่ยอยู่ได้ 6-8 เดือนมันจะกระตุ้นคอลลาอย่างแรกเลยมันไปกระตุ้นให้ชั้นผิว
อ่า
SMAS หดแล้วมันชั้นอื่นๆเนี่ยมันจะกระตุ้นพวกคอลลาเจนแล้วก็ทำลาย fat ต่างๆด้วยครับดังนั้นเนี่ยมันจะเห็นผลดีขึ้นเรื่อยๆข้อดีคือไม่เจ็บแล้วก็
อืม ต้องพักหน้าด้วย
ไม่ต้องพักหน้าใช่แล้วกระชับตอนนี้ครับว่ามันจะ
อืม
กรณีเครื่องยกกระชับอะไรต่างๆเนี่ยก็จะให้ใช้เป็นตัวนี้ซะมากที่ดีสุดละ เคยได้ยิน HIFU ไหมครับ
เคยฮะ
อันนี้เป็น
ไฮฟูเทอร์มาร์อะไรพวกเนี้ยเนาะ
ใช่ครับอันนี้มันเป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่พัฒนาของ HIFU ขึ้นมาให้ประสิทธิภาพดีขึ้นครับผมพลังงานเสถียรขึ้นพลังงาน dot ที่พลังงานที่ปล่อยดื้อๆลงไปเนี่ย
อืม
ดีขึ้นครับ พอชัดอีกนิดหนึ่งขอบคุณครับโอ้เยี่ยม
อื ม
เรียวอ่ะคุณเปาหน้าแบบคือคืนนี้เราเสร็จแล้วนะครับผมใช้ทั้งหมด4หัวต่อ4เทคนิคของคุณเปาเนี่ยเมื่อก่อนฝั่งเนี่ย
อืม
จะมี chubby กว่านี้ครับตอนนี้หน้าดูแบบกรอบหน้าชัดเลยก้มๆนิดนึงครับอย่างนี้ก็ดูกระชับขึ้นแล้วล่ะแต่ว่าผลมันอีก1เดือนกำลังจะเต็มที่เลยครับ
อืมอืม แบบรู้สึกมันเหมือนภาพรวมมันยุบลงไปอ่ะมันฟุบ
ยก มันคลุบ
เข้าไปกับกระดูกอ่ะเออพอ feel นั้น
ใช่ มันใช่เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าชั้น SMAS นะครับคุณเปามันเป็นกับผิวแบบดึงหน้า
อืม ใช่ใช่มันเหมือนถูกดึงเข้าไปเรียบกับกระดูกมากขึ้นอะไรเงี้ย
มันจะต่างกับสมมติถ้าคุณเป่าไปฉีด
แฟตใช่ไหมครับบท
โบท็อกหรือว่า fat โบท็อกกรามเยอะหรือว่า
อืม
fat อย่างเดียวเนี่ยมันจะให้ feel แบบว่ายุบก็ดีแต่มันจะย้วยๆ
อืมฮึอืม
อันนี้ตัวนี้เนี่ยจะตัว Ultraformer 3 เนี่ยมันจะปล่อยพลังงานแล้วไปกระตุ้นหมอเดือนหนึ่งอ่ะพอดีเลยรอเลยความเจ็บก็อยู่ในเกณฑ์ที่
ครับ
ถ้าแปะยาชาก็สบายเลยแต่บางท่านก็ไม่แปะเลยครับแต่คุณเปาไม่เคยทำหมอแล้วก็เลย
อ๋อ ครับ
ลองแปะยาชาดีกว่า
ดีกว่าก็คือทำครั้งเดียวมันก็อยู่ได้6 เดือน
6 ถึง8เดือนนะครับ
อ๋อ
ส่วนมากเนี่ยก็คนไข้ชอบมาทำแบบ6เดือนครั้งอะไรอย่างเนี้ยเพราะมันแบบไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรมากใช่ถ้าบางคนแบบว่าชินๆแล้วก็จะแบบ
ใช่ใช่ใช่
ทำแปะไม่ต้องแปะมาปุ๊บจากนั้นได้เลยแล้วก็ข้อสำคัญคือออกไปไม่มีใครรู้
อืมอืม ใช่ใช่
อาจจะรู้สึกว่ามีคนทักว่าอาทิตย์นึงก็จะแบบหน้าดูสลิมขึ้น
ทำงานได้ปกติ
ใช่ครับการดูแลก็ทากันแดดทาบำรุงอะไรแบบนี้ได้ปกติเลยครับค่อนข้างเป็นอะไรที่ชิลหมอก็ใช้หมอก็ทำอยู่เวลาก่อนออกงานก็สักเดือนหนึ่งใช่ให้มันแบบ
อืม สักหน่อยอ๋อ
slim ขึ้น หล่อไม่ต้องห่วงแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตผลกันนะครับ
ได้ครับ ได้ โอเค อืม
นะครับ เรียวอ่ะคุณเปาหน้าแบบคือคืนนี้เราเสร็จแล้วนะครับผมใช้ทั้งหมด4หัวต่อ4เทคนิคของคุณเปาเนี่ยเมื่อก่อนฝั่งเนี่ย
อืม
จะมี chubby กว่านี้ครับตอนนี้หน้าดูแบบกรอบหน้าชัดเลยก้มๆนิดนึงครับอย่างนี้ก็ดูกระชับขึ้นแล้วแหละแต่ว่าผลมันอีก1เดือนกำลังจะเต็มที่เลยครับ
อืมอืม แต่รู้สึกมันเหมือนภาพรวมมันยุบลงไปอ่ะมันฟุบ
ยก มันชุบ
เข้าไปกับกระดูกอ่ะเออพอ feel นั้น
ใช่ มันใช่เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าชั้น SMAS นะครับคุณเปามันเป็นกับผิวแบบดึงหน้า
อืม ใช่ใช่มันเหมือนถูกดึงเข้าไปเรียบกับกระดูกมากขึ้นอะไรเงี้ย
มันจะต่างกับสมมติถ้าคุณเปาไปฉีด
แฟตใช่ไหมครับโบท็อก
โบท็อกหรือว่า fat โบท็อกกรามเยอะหรือว่า
อืมอืม
fat อย่างเดียวเนี่ยมันจะให้ feel แบบว่ายุบก็จริงแต่มันจะย้วยๆ
อืม
อันนี้ตัวนี้เนี่ยจะตัว
อืม
Ultraformer 3 เนี่ยมันจะปล่อยพลังงานแล้วไปกระตุ้นหมอเดือนหนึ่งอ่ะพอดีเลยรอเลยความเจ็บก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถ้าแปะยาชาก็สบายเลยแต่บางท่านก็ไม่แปะเลยครับแต่คุณเปาไม่เคยทำหมอแล้วก็เลย
ครับ อ๋อ ครับ
ลองแปะยาชาดีกว่า
ดีกว่าก็คือทำครั้งเดียวมันก็อยู่ได้หกเดือน
6 ถึง8เดือนนะครับ
อ๋อ
ส่วนมากเนี่ยก็คนไข้ชอบมาทำแบบ6เดือนครั้งอะไรอย่างเนี้ยเพราะมันแบบไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรมากใช่ถ้าบางคนแบบว่าชินๆแล้วก็จะแบบ
ใช่ใช่ใช่
ทำแปะไม่ต้องแปะมาปุ๊บจากนั้นได้เลยแล้วก็ข้อสำคัญคือออกไปไม่มีใครรู้
อืมอืม ใช่ใช่
อาจจะรู้สึกว่ามีคนทักว่าอาทิตย์นึงก็จะแบบหน้าดูสลิมขึ้น
ทำงานได้ปกติ
ใช่ครับการดูแลก็ทากันแดดทาบำรุงอะไรนี้ได้ปกติเลยครับค่อนข้างเป็นอะไรที่ชิลหมอก็ใช้หมอก็ทำอยู่เวลาก่อนออกงานก็สักเดือนหนึ่งใช่ให้มันแบบ
อืม สักหน่อยอ๋อ
slim ขึ้น หล่อไม่ต้องห่วงแล้วเดี๋ยวเรามาอัปเดตผลกันนะครับ
ได้ครับ ได้ โอเค